เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วสำคัญอย่างไรในยุคโควิดนะครับ เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วนะครับ ใช้สำหรับวัดออกซิเจนในกระแสเลือดของเรานะครับ ซึ่งมีความสำคัญมากในยุคโควิดตอนนี้นะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยแทบจะไม่แสดงอาการ มีอาการน้อยมาก ไม่มีอาการหอบเหนื่อยเลยนะครับ ซึ่งพอไปวัดจริง ๆ แล้วเนี่ยพบว่าค่าออกซิเจนเนี่ยค่อนข้างต่ำมากนะครับ โดยกว่าจะแสดงอาการเนี่ยก็ตอนที่มีอาการหนักไปแล้วนะครับ ส่วนการดูระดับออกซิเจนในกระแสเลือดมี สาม ระดับครับ ก็คือระดับแรกมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถือว่าค่าปกติครับ ในขณะที่ เก้าสิบถึงเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ หมายถึงว่าควรสังเกตอาการของตัวเองได้แล้วนะครับ ในขณะที่น้อยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หมายถึงว่าควรประสานงานกับเจ้าหน้าที่ และรีบไปพบหมอทันทีครับสำหรับผู้ที่ติดเชื้อโควิดนะครับ ในรายที่ต้องรักษาตัวที่บ้านไม่ได้มีอาการหนัก หรือว่าต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ เราอาจจะต้องมีเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วติดตัวไว้นะครับ เพื่อสังเกตอาการนะว่าเมื่อไรจะต้องไปพบเจ้าหน้าที่นะครับผมเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง